สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ช่อง taladnatvintage นะครับ ก็ จะมาให้ดูนะครับ เครื่องลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ตัวนี้ tf สองสอง นะครับ สอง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  นะครับ ก็คืออาการเสียก็วิทยุนะครับ ภาพวิทยุไม่ไม่ชัดนะครับ แล้วก็มี มีการดัดแปลงมาช่างบ้านนอกนะครับ ช่างเขาทำมาเนี่ยครับ อ๋อเขาพันสายพาน แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห มันลงตัวพอดีเป๊ะเลยเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันยังหมุนได้ด้วยนะครับ เนี่ยเนี่ย โอ้ เขาก็ฉลาดทำครับ ก็ผมจะเจอบ่อยๆนะครับ ช่างบ้านนอกช่างต่างจังหวัดนะเขาเขาจะทำแบบง่ายๆนะครับ ให้ให้พอใช้งานได้ อันนี้ใช้งานได้นะครับ มัน มันก็หมุนใช้งานได้ แต่ว่าไอ้เข็มเข็มมันจะไม่เลื่อน เพราะว่าเขาจะไม่ผ่านเข็มเข็มเข็มไอ้เนี่ยนะครับ เข็มสถานีนะครับ เข็มมาอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆสายพานนะครับเขาเขาจะต้องลากมาตรงนี้เลยนะครับ มาเกี่ยวตรงนี้นะครับ เกี่ยวตรงนี้ แล้วก็ สายพานเขาจะไปยึดกับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ อันนี้คือเข็มเข็มบอกสถานีนะครับ ก็คือใช้งานได้ครับ แต่ว่าเสี่ยงอันตรายมากนะครับ อันตรายตรงไหนก็คือ สมมติว่าเราเลื่อนมาสุดเลยนะครับ เนี่ย เราจะไม่มีทางเห็นเลยนะครับ ว่าตอนนี้ อ่า ไอ้ตรง variable เนี่ยมันไปถึงตรงไหนแล้ว ทีนี้พอเราไม่เห็นปุ๊บเราก็ฝืน นึกว่ามันฝืนใช่ไหมครับ ฝืน พอฝืนเสร็จ หักเลยนะครับ หมุนไปนี่ variable พังเลย พังจบเลยครับ หาไม่ได้ครับ variable หาไม่ได้เลย เนี่ยครับ เป็นซากเลยทีนี้ครับ อ่า เนี่ยนะครับ นั้น อ่า อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ วิธีนี้อย่าทำนะครับ ก็ หากช่าง ท่านใดดูอยู่นะครับ ก็ อย่าทำให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ <laughs> ถือว่า เห็นแก่ลูกค้านะครับ สงสารเขานะครับ เพราะว่าทำแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ จริงๆลากสายพานมา มันก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ลากมาตรงนี้นะครับ ก็มาดูอาการเสียกันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ไฟไฟติดอยู่นะครับเขาใส่ แอล อี ดี มานะครับ ก็ อาจจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เป็นเป็นหลอดแบบเดิมนะครับ หลอดหลอดหลอดแก้วนะครับ หลอดฟิวไฟหลอด หลอดไฟฟิวนะครับ ประมาณนี้ ภาคขยายดีตัวนี้นะครับ ก็มีวิทยุไม่ชัดนะครับ แล้วก็พันสายพานใหม่ เดี๋ยวมาฟังดูหน่อยนะครับว่ามันรับขนาดไหนนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ชัดนะครับ แล้วก็ฝืน ฝืนเลื่อนมันไม่ไปแล้วนะครับ เพราะว่าเอ่อมันไม่ได้ตรงตามที่ เขาทำมานะครับ มันเวลามันเอียงปุ๊บมันก็จะหมุนติดแบบนี้นะครับ มันหมุนไม่ไปแล้ว ทั้งทั้งที่ variable มันยังไม่สุดนะครับ ก็ให้ดูกันแค่นี้นะครับ ก็หลักๆวิทยุไม่ชัดนะครับ เสียงอูอี้อูอี้นะครับ รับได้แล้วก็ทำตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ยังไงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ตอนเสร็จทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวพันสายพานแล้วก็ ทำซ่อมนะครับ ซ่อม เอฟ เอ็ม นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เครื่องลูกค้านะครับ tanin tf สองสองสอง นะครับ ก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อาการเสียก็ต้นคลิปนะครับ ได้แจ้งไว้แล้วนะครับ ก็มีหลักๆนะครับ ภาค เอฟ เอ็ม นะครับไม่ชัดนะครับ แล้วก็ สายพานนะครับเขาพันไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือ ปรากฏว่าที่เขาพันไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเสียนะครับ ตัว variable นะครับ ก็เลยต้องทำการซ่อมแซมนะครับ แล้วก็พันสายพานใหม่นะครับ สายพาน วิทยุนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้ว แล้วก็ พวกไฟนะครับ หลอดไฟ ไฟ ของเดิมก็ใช้หลอดไอ้นี่นะครับ อันเนี้ย ก็คืออันนี้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ เป็นขยุ่มขยุ่มแบบนี้นะครับ เป็น อ่าเนี่ยนะครับเขาก็ใส่อยู่ ดูต้นคลิปนะครับที่ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมตัดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ฟิวส์แบบของแท้เดิมใส่เข้าไปนะครับ ทุกหลอดเลยนะครับเขาเขาจะใส่แบบ แอล อี ดี รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ ซึ่งอันนี้ผมก็ทำใส่ให้ลูกค้า ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้สอง ตรงนี้สี่นะครับ ก็ทั้งหมดสี่หลอดนะครับ หลอดไฟนะครับ ภาค เอฟ เอ็ม ทำแล้ว แล้วก็ ตัวนี้นะฮะ ตัวกันบาดนะครับ ตัวกันสายไฟมัน เกิดขาดแล้วมันมาเสียดสีกับตัวตัวถังนะครับ ตัวตัวถังเนี่ยนะครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับ ถ้าเกิด เราไม่ใส่ตัวกันบาดเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่า สายไฟมัน ขาดนะครับ มันขาดแล้วไป ไปโดนตัวถังนะครับ ก็คือมีโอกาสตายได้นะครับ หมายถึงว่าไปถูกตัวถังเนี่ยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้สำคัญ อย่าอย่ามองข้ามความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมผมจะเน้นมาก ฉะนั้น ทุกเครื่องเนี่ยผมจะต้องใส่นะครับ ตัวตัวเนี่ยนะครับ ไม่ใส่ไม่ได้เลย เพราะว่าสายไฟเราดึงไปดึงมาเนี่ยนะครับ หรือว่าบางที เผลอๆหนูอาจจะมากัดก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ผมก็เลยใส่ อันนี้ใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อ่าอย่างอื่นก็พวกอ่าวอลลุ่มพวกอะไรเนี่ยก็อ่ามันไม่เสียล้างให้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็พวกเข็มพวกอะไรก็ขึ้นปกติแล้วนะครับหลอดไฟที่ใส่เปลี่ยนใหม่นะครับดูอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า คือกลางวันนะครับแต่จริงๆมันก็สว่างอยู่แต่ของเดิมเขาก็สว่างประมาณนี้นะครับไม่ไม่ได้สว่างจ้าแบบ อ่าแบบหลอดไฟที่มันไฟแรงๆนะครับอย่าง แอล อี ดี บางทีแสงมันจะจ้ากว่านะครับแต่ว่า คือของเดิมเขาจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะสว่างแค่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าสว่างจ้าไปมันก็รบกวนสายตาบางทีนะครับ แล้วก็ พวก สวิตช์โยกอะไรพวกนี้นะครับก็ทุกอย่างก็สมบูรณ์นะครับเลื่อนตอนนี้เลื่อนได้ปกติแล้วนะครับอันนี้ อ่า ก็เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะครับหลังจากที่ว่า ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ
คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม และกรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยอนุกรรมาธิการได้วางกรอบการทำงาน หก ด้าน ประกอบด้วย ด้านการเมือง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม การศึกษา ด้านจริยธรรมและศาสนา รวมทั้งจะเปิดรับฟังความคิดเห็นประชาชน
Or visit bangkok air dot com. Bangkok Airways, Asia's boutique airline.
ทองและพระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังรายงานพบ
ช่วงอุทยานเพลงเก่า
การใส่ใจตัวเอง
และนำผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายที่เกี่ยว
สร้างจิตสำนึกที่ดี
คูโบต้าที่ประเทศญี่ปุ่นโดยคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น
คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณนะครับสุขภาพที่ดีแน่นอนนะครับมี
ต่อไปงานโดยคุณธนเดช
ต่างๆอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า
นักลงทุนและภาคเอกชนในกลุ่มประเทศอาเซียนให้ความสนใจร่วมลงทุนโครงการแลนบริดจ์ของ
รวม
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงผลการหารือร่วมกับนักลงทุนญี่ปุ่นกว่า ห้าร้อย คนเกี่ยวกับโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคม
ต่อสถานการณ์ดังกล่าวได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนบูรณาการร่วมกัน
โยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันหรือโครงการแลนบริดจ์ว่าบริษัท
ประเทศไทย
ชุมพรซึ่งจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงด้านการท่องเที่ยว
หมายให้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริม
ประธานคนต่อไปจะเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
โครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเพื่อ
แปดธันวาคมนี้จะนำเสนอผลดีของการดำเนินโครงการ
จำหน่ายโทร
พันถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนบินภายในประเทศเส้นทางท่าอากาศ
โรคเบาหวานก็
ต้องระวังอย่าให้มีปัญหา
กรมการบิน
พวกขนมอะไรที่ และสุขภาพ
ไทย แย้งส่วนเรื่องของประเทศเมียนมา ในประเทศอาเซียนและยังมีชายแดนติดกับประเทศไทยกว่า โดย
ถามว่าสมมติผมบอกว่าเกณฑ์
การให้นาย
นายสุรพงษ์ปิยะโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าว
เก้า หนึ่ง หก สาม ห้า สอง สาม สอง หก
ดวงอาทิตย์ตกวันนี้
Ukraine has placed the head of the Russian Orthodox Church on a Patriarch Kirill is accused of infringing Ukraine's sovereignty through his
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ปกติแล้วนะครับ ก็ทำการปรับจูนนะครับ วิทยุเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้ใช้งานได้ดีปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมใช้สายอากาศแค่นี้นะครับ เป็นสายคีบแค่นี้เองนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้ยาวตรงไหนเลยนะครับ ต่อด้านหลังนะครับ ที่ท่านรับรับฟังอยู่นะครับ ก็รับได้ดีครับ รุ่นนี้รับดีมากนะครับ รับดี เสียงดีนะครับ น่าเล่นน่าใช้นะครับ ตัวนี้ tanin tf สองสองสอง นะครับ เครื่องลูกค้านะครับ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับ ช่อง taladnatvintage นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ